ตลอนทั่วไทยไปกับผมชนะ อ่ะวันนี้บุกมาที่จังหวัดภูเก็ตฮะเดี๋ยวจะมาเจอกับทาสแมวคนหนึ่งโอ้โหเธอเป็นทาสแมวที่น่ารักสดใสและที่สำคัญเธอเป็นคุณหมอด้วยอย่างที่ผมบอกเป็นคุณหมอที่ใจดีถึงแม้ว่าจะตัวเล็กแต่ใจเธอใหญ่ใหญ่ ก๊อกก๊อกก๊อกมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
มาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แล้ว
หมอโบค่ะ ตัวจริงเสียงจริง
หมอโบ ตัวจริงเสียงจริงนี่เสียงน่ารักน่ารักแล้วมาพร้อมกับแมวนี่บอกแล้วเธอเป็นทาสแมว อะไรกิน ตัวจริงเสียงจริงเลี้ยงกี่ตัวครับเนี่ย
สี่ตัวค่ะ
สี่ตัวเลยนะ ว่าหมอโบเนี่ยโหตัวเล็กแต่ใจใหญ่ดูแลแบบว่าสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกดูแลช้างเหรอ
ใช่ค่ะ ดูแลช้าง
สรุปเป็นหมอโบหรือหมอช้าง
เป็นหมอทั้งสอง <laughs> หมอโบด้วย หมอช้างด้วยอ่า
โอเคดีเลยงั้นช่วยดูดวงให้หน่อยครับ
<laughs> ได้ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ คนละช้างกัน
<laughs> คนละหมอช้างเป็นมากี่ปีแล้วเราทำอาชีพนี้เนี่ย
<laughs> เข้าปีที่หกแล้วค่ะ
ปีที่หกแล้วเหรอ
ใช่ตั้งแต่เรียนจบมาเลย
มันทำให้เราเนี่ยโด่งดังในโซเชียลอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
เราอาจจะเป็นหมอผู้หญิงที่ตัวเตี้ยด้วยใช่ไหม
อ่า อ่ะ อย่าใช้คำว่าตัวเตี้ย
<laughs>
ใช้คำว่าตัวเล็กน่ารักปุ๊กปิ๊ก
ตัวเล็กโอเค
เรารักช้างดูแลช้างอย่างดีแต่เนี้ยมาถึงบ้านผมไม่เห็นช้างสักตัว
อยู่หลังบ้าน <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
<laughs> ไม่มีไม่ได้เลี้ยงช้างที่บ้านแต่เลี้ยงแมวแฮะ
<laughs> เลี้ยงแมวค่ะ
ให้เป็นทาสแมวได้ยังไงทำไมเราชอบแมวมากกว่าช้างเหรอยังไง
เป็นสัตวแพทย์คือชอบทุกสัตว์อยู่แล้วค่ะแต่ว่าน้องแมวเนี่ยก็ชอบเลี้ยงแมว
ครับ
เป็นแมวจรทั้งหมดเลยจร อันนี้ก็แมวจรค่ะ
ไอ้ตัวนี้เหรอ โอ้ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อผู้ค่ะ คุณผู้
น้องฟู
เจอที่ร้านกุ้งกระทะค่ะ ชื่อมะลิค่ะ
ไอ้ตัวนี้มาลีไอ้
ตัวนี้ก็เจอที่โรงพยาบาลช้าง ชื่อหมองแหมง
หมองแหมง
มองแหมงเป็นภาษาใต้แปลว่ามอมแมม
อ๋อมองแมงมองแมง
อ่า ถูกต้อง
มองแมงมอมแมม แล้วถ้าให้เลือกล่ะเอาจริงๆแมวกับช้าง <laughs> เรารักสัตว์ชนิดไหนมากกว่ากัน
ที่จริงที่จริงรักเหมือนกันค่ะ แต่ว่าถนัดรักษาช้างมากกว่า
อืม แมวข่วนนี่อย่างเก่งก็ได้แผล
ใช่
ช้างเหยียบตายตายตายเลยนะหมอ
เออแต่หนูไม่กลัวค่ะ แต่หนูกลัวแมวข่วน มันก็เลยนี่แหละ เป็นหมอช้างดีกว่าเหอะ
อ๋อเหรออ๋อเหรอวันนี้มาถึงที่บ้านผมอยากจะให้ดูอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมไม่ได้ให้ดูห้องนอนหมอโบนะ
<laughs>
<laughs> ให้ดูอุปกรณ์ต่างๆของหมอโบที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ย นี่แค่บางส่วนนะนี่คือยารักษาที่เตรียมเอาไว้สำหรับช้างถูกไหม
ใช่ค่ะ
และการเตรียมตัวของหมอโบแต่ละวันเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะพาไปทัวร์พาไปดูกันนะครับ เดี๋ยวนะ เจอเลยอ่ะ
<laughs> อันนี้ข้างล่างก็จะมีนะคะจะเก็บยาโอ๊ย
นี่นี่ อ๋อนี่ทั้งของช้างของคนใช้ด้วยกันได้เหรอ
ใช่ ใช่ค่ะที่จริงช้างอ่ะใช้ยาคนเป็นส่วนใหญ่แค่ใช้ในปริมาณที่เยอะกว่าหลายเท่า
อ๋อ
อย่างอันนี้เป็นพวกอุปกรณ์ทำแผลยาทำแผล
อันนี้อุปกรณ์ทำแผลบ้าง
อันนี้เป็นพวกยาหยอดตา
ยาหยอดตาก็มีโอ้นี่เยอะนะเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะอันนี้แค่ส่วนเดียวนะคุณผู้ชมนะ
ใช่
อันนี้เป็นกลุ่มยาฉีด
เก็บตู้
บองตรง เต็มทุกตู้ ไม่ได้มีตู้ไหนว่างเลยเต็มหมดเลยอะ
ใช่ค่ะเนี่ยยังมีที่ไม่ได้ใส่อยู่
เฮ้ย พวกวิตามินต่างๆที่ขายตามท้องต่ลาดอะ
กิน ใช
<laughs> ให้ช้างกินด้วย
<laughs> สมมติวิตามินซีคนกินหนึ่งเม็ดช้างจะกินประมาณสิบเม็ด
โอ้โห
ลูกช้างค่ะ
อ๋อนี่แค่ลูกช้างด้วยนะช้างก็ต้องการวิตามินซีนะจ๊ะไม่ใช่แค่เฉพาะคนนะ
ประมาณนั้นใช่ค่ะ ใช่ fish oil
หมอเล่นไวโอลินเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไวโอลินค่ะอันนี้คือปืนสำหรับยิงยาซึมช้างช้างตกมันอะไรอย่างนี้
เป็นผู้หญิงพกปืนนะ
ค่ะ
ตอนแรกนึกว่าไวโอลิน <laughs> ไม่เดี๋ยวนะเป็นอย่างนี้เหรอ
ค่ะมีขยะ อ่าใช่
โอ้นี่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 
อ่าประมาณนิ้วยาว
อ๋ออย่างนี้โอ้
ใช่ ค่ะอันนี้โบขอแบบขอเบาๆนะคะหนูแบกไม่ไหว
นี่ขนาดเบาๆนะคุณผู้ชมผมยังรู้สึกแบบว่าต้องเออเออประมาณนั้นอ่ะสองสองกิโลกรัมอ่ะผู้ชายแมนๆเรายังถือเรื่องรู้สึกหนักๆเลยนะ
<laughs> ประมาณสองโล สองโล อันนี้ต้องถือแล้วก็วิ่งด้วยนะตามช้าง
ตอนนี้ลูกดอกปักตรงตำแหน่งก้นของช้างแล้วนะคะ ช้างมีอาการตกใจแล้วก็ย่อตัวลงเล็กน้อยค่ะ
รอประมาณสามสิบนาทีนะคะ
นี่หนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของหมอโบ <laughs> ต้องว่างั้นเลยนะคือมีครบทุกสีเลยกับเสื้อที่เราจะต้องใส่ไปทำงานไปรักษาช้าง
ค่ะ
เป็นสีตามดวงหรือยังไงฮะ
ที่จริงไม่ไม่ได้ซีเรียสว่าเป็นสีตามดวง
<laughs> หรือว่าสีตามวัน
เอ่ออันนี้มีเจ็ดชุดใช่ไหมคะก็คือเจ็ด
<laughs> ใช่
เจ็ด เจ็ดวันซักผ้าครั้งหนึ่งพอดีเลยเจ็ดชุดอะไรเงี้ย
เจ็ดชุดเจ็ดสี
แต่ไม่ได้ฟิกว่าวันไหนต้องใส่สีอะไรไม่ได้ไม่ได้ใช่
อ๋อไม่ได้ฟิกขนาดนั้นอย่างสีแดงเนี่ยอ้าวถ้าใส่ไปเจอช้างมันเอาเอา งา ใส่เข้ามาเลยนะอย่างนั้นหรือเปล่า
อันนี้อันนี้อันนี้ช้างหรือกระทิง <laughs> ที่จริงมันจะมีประเด็นอยู่ก็คือควานช้างชอบบอกว่าหมอช้างตัวนี้ไม่ชอบสีเหลืองนะ
<laughs> เหรอควานช้างบอกด้วยเหรอ
ใช่ ใช่เขาจะบอกว่าหมอชอบตัวนี้ไม่ชอบไม่ชอบสีเหลืองนะหมออย่าใส่สีเหลืองไปนะแล้วก็มันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ว่าใส่สีเหลือง
ไปหาช้างตัวนั้น
ไปหาช้างแล้วมันก็แบบสะบัดสะบัดถังน้ำเกลือคือถังน้ำเกลือเป็นสีเหลืองด้วยแล้วหมอก็ใส่เสื้อสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็มีบังเอิญหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะคะ
เออ
อันนี้เป็นตัวแรกที่เจอแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วไม่ซีเรียสไม่ fix
เออ
ว่าต้องเป็นสีอะไรเขาไม่ได้เกลียดสีอะไรเป็นพิเศษ
เว้นแต่ว่าควานช้างจะกระซิบบอกเราหมอหมอสีนี้ที่ใส่มาช้างไม่ชอบ
ใช่ไม่ชอบสีเหลือง <laughs>
ไปเปลี่ยนให้ไวเลยนะ <laughs> อันนี้มันมันบ้านแมวไม่ใช่เหรอมามาดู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 เนี่ยบ้านแมวหมอ
ใช่ค่ะ
เปิดมาปั๊บ
อันนี้เป็นน้ำเกลือ
เดี๋ยว โอ้โห
เชือกช้าง เชือกมัดช้างพวกนี้ <laughs> พันอยู่
นี่เชือกมัดช้างนะโอ้โห
อันเนี้ย
ผมนึกว่าน้อยๆ
ไว้สำหรับยกเท้าช้าง เวลาเราแบบ
โอ้ ขอโทษขอโทษ
เวลาเราจะทำแผลที่เท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องจ้างคนถัก
คุณหมอเขาจ้างคนมาถักให้เหรอ
ต้องจ้างคนถักใช่ ใช่ค่ะ ไว้ยกเท้าช้าง เพราะว่าถ้าเรายกด้วยเชือกธรรมดาเขาจะเจ็บเท้าเราต้องแบบมีปะรองเท้าเขาเวลายกอะ
โอ้โห อ๋อ ต้องรักมากขนาดไหนคุณผู้ชมถึงเนรมิตบ้านตัวเองขึ้นมาเพื่อจะ เก็บพวกอุปกรณ์ต่างๆเพื่อไว้ดูแลรักษาช้างอ่ะ
ค่ะ อย่างเงี้ย
เป็นบ้านสไตล์มินิมอลแต่รัก animal แหม
<laughs> ใช่เลย
พอรักช้างไงอยากรู้แล้วว่าภารกิจของคุณหมอแต่ละวันเป็นยังไงอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
โอนชักสองขวด ยาเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นคนละตัว
ครับ ยังไม่หมด นี่ผมอุ้มยาแต่ละอย่างเนี่ยนะที่จะเอาไปรักษาช้างอ่ะคุณผู้ชม วันวันหนึ่งอ่ะหมอโบต้องจัดเตรียมยาประมาณเนี้ยนี่คือแบบเบสิกพื้นฐานหมอโบตัวเล็กแต่ใจใหญ่เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยต้องอย่างเงี้ยทั้งวันอ่ะหมอโบสุดยอดเลยอ่ะ
ใช้วันหนึ่งแบบ ยี่สิบ
คันนี้เห็นบอกว่าเพิ่งออกมาใหม่
ใช่ค่ะ ซื้อเองเสือดำค่ะ <laughs> เสือดำช่วยช้าง
มีชื่อด้วยเหรอ ชื่อน้องเสือดำ ขนของมาไว้ที่น้องเสือดำเพื่อจะไปช่วยเหลือช้าง
<laughs> ค่ะ
โอ้เอาเอาเดี๋ยวไปดูภารกิจของหมอโบในวันนี้กันครับ
<laughs>
แล้วเดินทางมาถึงที่นี่ที่นี่ที่ไหนครับหมอครับ
ที่นี่คือภูเก็ต Elephant Sanctuary ค่ะ เป็นสถานที่สำหรับให้ผู้สูงอายุบ้านพักคนชราอะไรประมาณนี้
ก็ อ๋อบ้านพักคนชรางี้ผมก็อยู่ได้สบาย
ใช่ค่ะ <laughs> เพราะว่าเหมือนกับช้างที่เขาอายุเยอะขึ้นเขาจะทำงานแบบหนักๆไม่ไหวแล้วทางปางเนี้ยเขาก็จะแบบไปอุปการะมาเพื่อที่จะมาอยู่ที่นี่
อืม ครับ อ๋อ แล้วมาในวันนี้ภารกิจของเรา ในการดูแลรักษาช้างเนี่ยมีคนไข้ใช้คำคนไข้ได้ไหม
ได้ค่ะได้คนไข้ตัวใหญ่
<laughs> คนไข้ตัวใหญ่กี่เชือกกี่เชือก
กับหมอตัวเล็ก วันนี้มีสามเชือกค่ะที่อาจารย์มาติดตามอาการ
มีสามเชือก
ตัวนี้คือผู้ป่วย
ตัวนี้ที่บอกว่าป่วยถูกไหมครับ
มีแผลที่งวงค่ะ แต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว เขาเริ่มหยิบจับอะไรได้
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ทองกวาว
ตัวนี้ทองกวาว และเห็นบอกว่าจะอยู่ด้วยกัน
ใช่อยู่ด้วยกันติดกันค่ะใช่
แวนด้ากับทองกวาว ที่เห็นอยู่เนี่ยนั่นคือทองกวาวอ๋อ
เขาห่วงกันค่ะ เขาติดกัน เวลาไปทำแผลก็ต้องพาไปด้วย
แวนด้ากับทองกวาวไปด้วยกัน
นอนด้วยกัน กินด้วยกัน
เราเราต้องเว้นระยะในการยืนกับช้างอะไรยังไงเนี่ย
ค่ะ ปกติที่นี่ให้ห้าเมตร
ห้าเมตรนะ
เวลาเราจะเข้าใกล้เนี่ย บอกไว้ก่อนว่าอย่าเข้าใกล้ประชิดตัวเขาโดยที่ไม่มีควานช้าง อันนี้ปลอดภัยสุด
ครับ
ค่ะ แล้วก็อย่าเข้าหน้าตรงๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีเราเข้าไปดุ่มๆอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะคิดว่าเรามาทำร้ายเขาหรือเปล่า เขาอาจจะใช้งวง
โอ้เดินดุยๆเข้าไปไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ อาวุธเขามีหลายส่วนนะคะ งวงเนี่ยแรงมากเวลาเขาสะบัด อ่า ขาก็เตะได้ หูก็ตบได้ ขาอะไรเหยียบได้ ได้หมด ต้องกดเหล็กไว้เลยก็คือถ้าไม่มีควานอย่าเข้า
เดินมาเจออีกตัวแล้วนี่คือคนไข้เรียกคนไข้อีกแล้ว <laughs> ช้างไข้อีกเชือกเชือกนี้นี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยเจ็ดสิบ
<laughs> เจ็ดสิบกว่าๆแล้ว
เจ็ดสิบกว่าแล้วแต่ดูคุณยายยังแข็งแรงอยู่นะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างอายุเยอะๆเลยเนี่ยมีเป็นร้อยก็มีใช่ไหม
เคยเจออ่ะ แปดสิบเก้าสิบอยู่ค่ะ บางเชือกอ่ะคือตั๋วที่เขาทำอะค่ะอาจจะทำตอนที่เขาอายุแบบเยอะแล้วแล้วค่อยทำ
ครับ อืม
ที่จริงแล้วเขาอาจจะอายุมากกว่านั้น
ตั๋วของมันนะก็คือใบแจ้งเกิดมันนะ
อ่าที่เป็น เหมือนบัตรประชาชน
เหมือนบัตรประชาชนมันนะบางทีบางตัวเนี่ยนะบางเชือกเนี่ยนะ อาจจะแบบไม่ได้ลงวันเกิดที่ชัดเจน
ค่ะ
เผลอๆอาจจะมากกว่าที่เราทราบจากบัตรก็ได้
ค่ะค่ะ
ตัวนี้เนี่ยที่เรามาดูเนี่ยเชือกนี้เนี่ยความป่วยของเขานี่อะไรยังไงบ้างฮะ
เขาจะมีแผลเรื้อรังที่บริเวณหัวเล็บเท้าหลังตอนนี้หายแล้วดีขึ้นแล้ว
อ๋อดี
ตัวนี้ชื่อสีดออัมพันธ์ค่ะอายุประมาณหกสิบสี่ปี
สีดออัมพันธ์ ทำไมเรียกมันสีดอ
เพราะว่าไม่มีงาพลายก็คือช้างมีงาช้างพลาย
อ่าใช่
ช้างสีดอก็คือช้างไม่มีงา
ช้างสีดอก็คือช้างไม่มีงา
เชือกนี้เขาเจ็บขาค่ะเป็นขาหน้าด้านซ้าย
ตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยคือดีขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะใช่
เห็นบอกว่าเจ้าตัวนี้เป็นช้างตัวผู้ ตัวเดียวที่นี่
ใช่ค่ะ
โอ้งี้ก็อยู่ล้อมรอบสาวๆเลยสิ
สาวๆคุณยาย
<laughs> ทำยังไงอ่ะมีคนตามใน ติ๊กต็อก อ่ะตั้งห้าล้านแต่เบื้องหลังความสำเร็จของหมอโบคนที่เขาถ่ายให้อ่ะนี่อยู่ข้างๆผมแล้ว เบื้องหลังความสำเร็จคุณกิฟต์อ่ะเดี๋ยวคุณกิฟต์ก็จะมาถ่ายคลิปหมอโบในการทำงานแล้วเดี๋ยวเราจะได้ดูเบื้องหลังของหมอโบด้วยว่าเฮ้ยที่แบบว่าไปรักษาช้างทำนู่นทำนี่ทำนั่นอ่ะเขาถ่ายทำกันยังไง
พี่ปอเดินให้ดูหน่อยค่ะ
ให้เดินดูให้เดินให้เดิน
อ่า
อย่างเชือกนี้เนี่ยนะมีปัญหาเรื่องของขาถูกไหมครับ
ใช่ค่ะตากล้องเนี่ยเขาก็จะไปแพนขาดูว่าขาบวมไหมโฟกัสที่ขาอ่าแล้วก็ดูว่าขาเขาเดินปกติไหมงอได้ปกติไหมอ่าเดินกลับมาเดินกลับมา
อ๋อ คือเหมือนช้างเขาก็จะรู้เนาะ
อ่า
ว่าหมอมาแล้วเนี่ยมาเพื่อรักษาเขา
ตอนนี้การเดินเขาอะสามารถที่จะงอขาได้ดีแล้ว
อ่า
วันก่อนอะคือเขาจะเดินเนี้ย ไม่งอขาอย่างเงี้ยขาเนี้ยเขาจะเดินอย่างเงี้ยค่ะกอดขาอ่าแต่วันนี้เขาจะเดิน
อ๋อเดินแบบขาแบบไม่ปกติ
ใช่ค่ะนี่ก็งอได้ละงองอได้ประมาณนั้นนะคะก็คือการบวมก็ลดลงแล้ว
อ๋อ
แต่ ได้เยอะใช่
อ่านี่นี่นี่ช่างภาพเขาสั่งเลยนะช่างภาพเขาสั่งก็หมอโบหมอโบก็ไปจับเลยไปแล่ตาแล่ตา
ได้ได้ พี่เปา จะสั่งงี้ตลอด <laughs> จับ
<laughs> เวลาเขาถ่ายทำเนี่ยเห็นไหมเป็นอย่างนี้เลยนะใกล้ๆอย่างนี้เลยนะ
คือเราจะดูจากเข้าได้ไม่ได้เนี่ยต้องมีควานแล้วหนึ่งสองก็คือเวลาที่เขาสมมติว่าเขาร้องแบบเนี้ยเออเอออย่างเงี้ยแสดงว่าแบบบางบางคนเขาจะบอกเขาอ้อนเขาอะไรอย่างงี้
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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 หมอโบบอกว่ามันร้องยังไงนะ
เออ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 อย่างเงี้ย
<laughs> เอาลองลองลองดูลองดูลองดู
อ่าเข้าเข้าไปใกล้ๆเขาจะได้ยิน ได้ยินไหมได้ยินไหม
เออ
อ่า <laughs>
เออเฮ้ย เออมันเหมือนเป็นเสียงแบบเสียงสั่นแบบ
หนีนะหนีหนีหนี
เป็นเสียงแบบเป็นเสียงเหมือนครางในลำคออ่ะ
มันจะเป็นเสียงที่แบบเหมือนกับช่วยด้วยพ่อเรียกควานแบบประมาณว่าอ้อนอ้อนควานเวลาเราเข้าไปจับเขาจะรู้สึกกลัวใช่ไหมคะ
อ๋อ คือเราก็ถือว่าเราเป็นคนแปลกหน้าสำหรับเขาแต่คนที่ใกล้ชิดที่สุดก็คือควาน
อ่า อ่าใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเขาก็จะแบบเหมือนกับช่วยด้วยพ่อเออ
อ๋อไอเสียงเออเนี่ยมันก็จะมาเหมือนเป็นการร้องขอความช่วยเหลือจากควานอีกทีหนึ่ง
<laughs> ประมาณนั้นนะคะอืม
โอ้โหนี่มาแล้วเห็นไหมไม่ทันระวัง <laughs> เห็นไหมต้องระมัดระวังคือที่เรายืนอยู่เมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นหยวกกล้วยมีใบกล้วยอย่างเงี้ยมันเป็นอาหารของช้างเพราะฉะนั้นเนี่ยช้างมันก็เดินพุ่งเข้ามาใส่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องน่าตกอกตกใจอะไรเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่คุ้นเคยแต่สังเกตนะแรงตายนะแรงตายกันนะถ้าไปที่ภาคเหนือก็ช้างเจ้า แต่ถ้าไปที่อีสานช้างเด้อ ความที่ว่าหมอโบประสบความสำเร็จมากในเรื่องการทำ TikTok เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าไปทำแล้วมันดูน่ารักน่าสนใจอะไรยังไงแต่ให้ดูอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมความรักความผูกพันของคนกับช้างและที่ประสบความสำเร็จมากๆคือคนที่เขามาดูหมอโบส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้มา follow อย่างเดียวนะเขามาดูแล้วเนี่ยเขาอยากจะแบบอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือรักษาช้างโอนเงินมาอย่างที่สองก็คือส่งมาเป็นอาหารเป็นยาให้หมอโบเนี่ยนำสิ่งเหล่านั้นนะมารักษาช้างแบบนี้อะย้ำตรงนี้นะหมอโบแกมารักษาให้ฟรีนะต้องบอกเลยว่ายอมรับน้ำใจหมอโบจริงๆคนตัวเล็กแต่หัวใจใหญ่มาก ก่อนจะเข้าไปเดี๋ยวตามสเต็ปเรามาดมขี้ช้างกันก่อน เราต้องมาดมมันก่อนเหรอ
<laughs> ปกติอะโบจะดมดมดมตลอดค่ะแบบเช่นช้างท้องเสียอย่างเงี้ยโบก็จะดมตลอดสมมติว่าอันนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
อันนั้นก็จะแบบละเอียดเห็นไหมคะมันจะไม่ได้เป็นใบกลิ่นแบบนี้คือกลิ่นปกติ
คือแบบนี้ปกติพอกลับไปกินข้าวผมจะไม่ปกติแล้ว
อ๋อกินข้าวลงไหมเนี่ย
<laughs> เอานี่ดมนี่เลยเหรอ
อันนี้เป็นปกติ
หมอบอกว่าอะไรนะไม่เหม็นเหรอ
ไม่เหม็น <laughs>
เอาวันนี้มาเป็น ผู้ช่วยแล้วกันเรียกว่าเป็นผู้ช่วยแล้วกันผู้ช่วยหมอช้างเพราะการจะเป็นหมอช้างไม่ใช่ง่ายนี่ใช่ไหมนี่คือวิธีการในการดูแลรักษาแล้วก็ พูดไงเดีย ในการตรวจอาการเบื้องต้นเนาะคุณหมอเขาก็ต้องมีความปลอดภัยนะตัวของบุคลากรทางการแพทย์ที่เขาดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการมัดช้างไว้แบบนี้คุณผู้ชมไม่ได้มาทรมานมันนะเพียงแต่ว่ามัดเอาไว้เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่อันนี้นี่เตรียมมัดขาหลังมันเนาะ
ต้องใช้เชือกแบบนี้หนึ่ง
แต่ถ้าเรามีไอ้เชือกสีแดงมารองอยู่ที่ใต้ขามัน
ลองเขาก็จะไม่เจ็บ
ก็จะทำให้มันเจ็บน้อยลงนี่คือมัดแบบนี้เลยนะ แบบแบบนี้ก็ยังถือว่ายังไม่แน่นหนาพอนะแล้วมันอันตรายนะถ้าช้างมันถีบมามันก็เหมือนแบบ
ใช่ค่ะดั้งดั้ง
ม้าหรือวัวดีดอะ
ดั้งหักเลยก็เป็นไปได้ <laughs> โดนคือเมื่อก่อนเคยโดนโดนหูสะบัด
เคยไหมเคยไหมเคยมี
โดนจมูกอย่างเงี้ยค่ะแบบ
แตกเลยไหมเจ็บเลยใช่ไหมอ่ะนี่อุปกรณ์มาวางตรงนั้นละ
ก็คือหลายคนชอบถามว่าอ้าวแล้วออกมาจากโรงพยาบาลช้างไม่มีเงินเดือนแล้วเอาเงินมาจากไหนหรือเอาเงินจากไหนรักษาช้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น
อืม ครับ หลักๆอืม
ยาที่เอฟ ซี ส่งมา
ทั้งนั้นเลย
สำหรับยาที่แบบต้องการใช้ด่วนๆที่ เอฟ ซี ไม่ได้แบบมีมาให้ก็เราก็จะเอาเงินจากเสื้อที่ขายเสื้อค่ะในเพจ
อืม ครับ อ๋อ
มาซื้อใช่
ตอนนี้คือกำลังทำการรักษามันอยู่นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ทำการตัดเนื้อที่เป็นเนื้อตายของของช้างเนี่ยออกไป ล้างแผลเรียบร้อยนะทายาเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทาทีทาทั้งปุก <laughs> อ่ะเรียบร้อย
เคสเนี้ยคือเขาเป็นแผลเวอะหวะที่งวงเป็นแผลค่อนข้างลึกอยู่ค่ะลึกคือแบบนิ้วเข้าไปได้
เห็นว่าต้องฉีดน้ำด้วยคุณพี่ฉีดน้ำอันนี้คือ
ค่ะ เขาร้อนเขาร้อน
อ๋อ
อ๋อเดินมาเมื่อกี้ร้อนจะได้อารมณ์ดี
จะได้อารมณ์ดีคนเราเวลาโดนน้ำจะได้ใจเย็นไงเหมือนกันช้างอย่างเชือกเนี้ยโดนน้ำแล้วก็ใจดีใจเย็นขึ้นมาหน่อย ดูหมอแล้วก็ทำ ช่วยเหลือคุณหมออยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ถุงมือก่อนมา จังหวะอย่างนี้เห็นไหมมันหลบมันหลบมันหลบแล้วมันหลบแล้วเห็นไหม เห็นไหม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 อาการอาการมาแล้วอาการมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมอาชีพหมอช้างมันง่ายซะที่ไหนล่ะคุณผู้ชมที่เห็นแบบว่าเออสวยๆใน TikTok ใน Facebook นี่ดูของจริง
ไม่ได้อย่าไปกลัวนะแรงได้นะ
<laughs> ยากอยู่นะ
ขยับมานิดนึง
ได้ครับได้ครับ
<laughs>
ได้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 โอ้ยโดนแผลดิ
ปกติคุณอาร์มเข้าฟิตเนสไหมคะ
ไม่
เนี่ยได้ฟิตเหมือนได้ฟิตเนสเลยอ่ะ
มาก เร็วมาก
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาเลยเด็กดีนะจ๊ะน้องทองกวาวให้รางวัลหน่อยอันนี้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม
ดูดิ มา อึ๊บ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เป็นผู้รักษาอะไรอย่างเงี้ย
กัดกัด
ฉีดยาช้างไม่เหมือนฉีดยาคน ขอดูขอดูความใหญ่ของมันหน่อยได้ไหมฮะ
ปักไง
<laughs> นี่ครับอันนี้นี่เข็มนะฮะ
ที่จริงขนาดของมันอ่ะก็จะเท่ากับตอนที่เราบริจาคเลือด
ยาที่ต้องใช้เฉพาะก็คือแพทย์สัตวแพทย์เป็นคนสั่งเท่านั้น
อืมใช่ค่ะอันนี้หนูซื้อเองใช่มันง่ายกว่าเพราะมันต้องใช้ใบประกอบวิชาชีพอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างแล้วก็เอาเงินจากการขายเสื้อนี่แหละมาซื้อ
เราก็จะจัดการเอง โอ้เข้าใจเข้าใจ <laughs> แต่บางคนที่บริจาคเป็นเงินมาก็นั่นแหละเงินนั้นก็เอามาซื้อเป็นแบบเนี้ยซึ่งคุณหมอก็จะสั่งให้
อืม ส่วนใหญ่ก็คือส่วนใหญ่ก็คือหนูจะไม่รับเงินค่ะหนูจะให้โอนเข้าแบบเหมือนกับพี่ที่เขาจัดซื้อยาทีเดียวประมาณนั้น
อืม ใช่ไหมเอออย่างนั้นนะคือด้วยความแบบว่าตรงไปตรงมาน่าจะได้สบายใจ
ใช่ค่ะเขาจะได้สบายใจว่าเงินที่เขาให้มาคือซื้อยาตัวนี้นะ
อ่ะงั้นก็ไปอุดหนุนนะเสื้อใน TikTok และ Facebook ของคุณหมอนะจะได้มาช่วยช้างเหล่านี้ไงคุณผู้ชม อ่ะก็ส่วนอีกหนึ่งเคสนะครับเจ้าสีดอตัวผู้ที่เราไปดูกันตอนแรกที่เห็นบอกว่ามี
ที่เจ็บขา ค่ะ
อาการเจ็บขาตอนนี้เป็นยังไงฮะ
ตอนนี้คือหายดีแล้วค่ะ
อ๋อหายดีแล้วก็ไม่เป็นไรก็ทำการรักษาหมดครบทุกตัวแล้ว
อืม
พี่หนุ่มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่หนุ่มนี่เป็นบุคคลสำคัญเลยใช่ไหม
เป็นผู้เริ่มทำโปรเจกต์ตรงนี้
วัตถุประสงค์หลักๆของเรายังไงฮะ
คือหลักๆคือหนึ่งช่วยช้าง
อ่า
ก็มีช้างส่วนหนึ่งที่แก่ละ
โอ
ที่แก่สมควรจะ
้
จะหยุดทำงานหรือเกษียณเราก็มีเออที่นี่อาจจะเป็นบ้านหลังสุดท้ายของเขาหลักๆ
อืม อายุเยอะที่สุดช้างที่เรารับมาอายุสักเท่าไหร่ครับ
เกือบเกือบแปดสิบนะ
แปดสิบ
ช้างแก่รวมบางทีตาบอดบ้าง
เออ
บางตัวไม่แก่แต่ขาพิการก็มีอ่าครับ
โอ้ยเงินทุกบาททุกสตางค์ก็เอามาช่วยช้างนี่แหละ
ส่วนใหญ่ตอนนี้นักท่องเที่ยวเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นชาวต่างชาติเป็นฝรั่งนะครับซึ่งคนไทยน้อยมากที่จะจะทราบว่ามีสถานที่แบบนี้ที่ดูแลช้างที่ภูเก็ต
อืม ครับ
ถ้าเกิดว่าคนไทยมาเที่ยวที่ภูเก็ตเลยมีโอกาส
อืม
เชิญนะครับเข้ามาเพราะว่า คนไทยมีมีราคาพิเศษด้วย
มีโอกาสลองมากันดูนะหมายเลขโทรศัพท์ช่องทางการติดต่อเราขึ้นให้แล้ว
ครับ อ่าครับผมครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ อ่าวันนี้เราก็ได้ดูเรื่องของกิจกรรมของหมอโบนะแรกเริ่มเลยการตัดสินใจเรียนสัตวแพทย์เออเรา เรามีแนวคิดอะไรยังไง อะไรมันดลใจทำให้เราเลือกที่จะเรียนสัตวแพทย์ครับ
คือเอาจริงคือที่บ้านเป็นคนรักสัตว์อยู่แล้วค่ะพ่อชอบเลี้ยงสัตว์
ครับ อืม
แล้วมันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราสะเทือนใจรู้สึกว่าเราอยากเป็นสัตวแพทย์ด้วยเหตุการณ์หนึ่งก็คือพ่อเนี่ยซื้อลูกหมาให้เลี้ยงตัวหนึ่ง
อ๋อ แล้ว
ชื่อน้องโตเป็นลูกสุนัขนะคะแต่เรื่องว่าเราอ่ะอยากเลี้ยงแต่ว่าเราไม่รู้วิธีการเลี้ยง
อ้อ ครับ อืมๆ
ทำให้น้องโตเนี่ยเป็นโรคติดเชื้อรุนแรง แล้วก็พาไปพบสัตวแพทย์ตอนที่น้องโตเนี่ยอาการหนักแล้วอ่ะคุณหมอก็เลยบอกว่าไม่มีทางรอดแล้วกลับบ้านไปเถอะประมาณนั้นมันก็เลยเป็นเหตุการณ์สะเทือนใจว่าถ้าเราเป็นสัตวแพทย์อ่ะ
โอ้ตายแล้ว
เราคงรู้วิธีการดูแล
อื
รู้วิธีการเลี้ยงดูเขามากกว่านี้
ม สุดท้ายมันเป็นแรงบันดาลใจจริงๆนะ
ใช่ใช่
แล้วพอได้เริ่มเรียนสัตวแพทย์ มันเหมือนอย่างที่เราคิดอย่างที่เราจินตนาการไหม
เอาจริงการเรียนบัวเชื่อว่าการเรียนทุกอย่างทุกสาขาหรือแม้แต่หรือว่าโดยเฉพาะการเรียนแพทย์เนี่ยนะคะเป็นอะไรที่ค่อนข้างหนักแล้วก็เครียดมาก
อืม อืม
เคยรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วหลายรอบมาก เพราะว่ามันต้องเรียนตลอดแล้วก็เรียนเข้มข้นมากแล้วบางทีเราต้องไปแข่งกับเพื่อนซึ่งซึ่งเก่งๆทั้งนั้นอะไรประมาณนี้ค่ะ
โอ้ อืม อืม อืมๆๆ อะไรที่มันช่วยเยียวยาหัวใจเราอะ ไอ้วันที่เราบอกว่าไม่ไหวแล้ว ท้อแล้วอะ
พ่อกับแม่ค่ะ
พ่อกับคุณแม่
ใช่ที่จริงความฝันของหนูคือการเป็นหมอม้าจุดเปลี่ยนมันจะอยู่ตอนที่เราไปฝึกงานที่เป็นสาหกิจที่ฝึกงานนานๆตอนปีหก
อืม อือ ๆ ๆ
อ่าเราพอมาฝึกงานจริงๆเรารู้สึกว่าการดูแลรักษาช้างเนี่ยเป็นอะไรที่ใช่เลยที่เราอยากทำ
อืม ๆ นั่งตรงนี้ที่อยากจะคุยจริงๆจังๆเลยนะกับจุดเริ่มต้นของการเป็น อินฟลูเอนเซอร์ ที่ทำให้เราเนี่ยมีคนตามมากขึ้น
คนที่รู้จักโบก็จะรู้จักในนามของการเป็นหมอรักษาช้างใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วอ่ะจุดเริ่มต้น
ครับ อืมๆ
ของการทำโซเชียลแล้วมีคนรู้จักอ่ะก็คือเรื่องของคุณแม่
อืม เรื่องของคุณแม่เหรอ?
ใช่ค่ะคุณแม่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์ปีนี้น่าจะเข้าปีที่หกที่เจ็ดแล้ว ตอนนั้นนะคะย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักสามปีที่แล้ว
ครับ
ก็คือคุณแม่เนี่ยลาออกจากราชการเพราะว่าเป็นป่วยเป็นอัลไซเมอร์ใช่ไหมคะแล้วก็มาอยู่กับโบที่กระบี่
อืม ครับ
ซึ่งตอนนั้นอ่ะโบเป็นคนดูแลคุณแม่เองคนเดียวก็คือทั้งทำงานด้วยแล้วก็ทั้งดูแลคุณแม่ด้วยหลักๆเลยอ่ะเหมือนวันนั้นเราป่วยเราก็บอกแม่แบบประมาณอ้อนแม่ว่าเออเนี่ยแบบรู้สึกปวดหัวป่วย
อืม
แล้วแม่ก็เดินหายเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปเอาถุงเท้าอ่ะ
เออ มาเช็ดตัวเรา
เออเช็ดตัวให้เรา ซึ่งเราก็รู้แหละที่จริงแล้วอะตอนนั้นอะคือแม่อาการค่อนข้างจะไปแบบประมาณว่าไม่สามารถที่จะระบุได้แล้วว่า
อืม
ว่าถุงเท้ามันเช็ดตัวไม่ได้คือความเป็นแม่ค่ะคือถึงแม้เขาจะจำเราไม่ได้ด้วยซ้ำบางทีอะแต่ว่าเขารู้สึกว่าเด็กคนนี้ป่วยคือเขาต้องดูแลเขาอยากดูแลใช่
อืม ก็ต้องมาดูแล
ก็เลยตอนนั้นอะเป็นโมเมนต์ที่เราอะถ่ายคลิปลงเป็นคล้ายๆกับเป็นถุงเท้าวิเศษของแม่อะไรประมาณนี้เป็นชื่อคลิปแล้วคนคนก็เลยรู้จัก โบก็จะตอนนั้นคือเหนื่อยมากเพราะว่าจะต้องรักษาช้างก็คือโบอะเริ่มที่จะเป็นซึมเศร้า
อืม ใช่
อ่ะโดนแม่ด่าทุกวันอย่างเงี้ยอ่ะใช่ไหมคะแม่อาจจะเป็นคนอื่นหรือว่าเราต้องดูแลคนป่วยตื่นเช้ามาแทนที่จะไปทำงานแบบชิลๆตื่นสายต้องมาเก็บอึเก็บฉี่ตอนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวคือตอนที่รู้สึกว่าตัวเองอะนอนร้องไห้นอนไม่หลับ
เออ เออ อื
อะไรประมาณนี้ใช่มันส่งผลกระทบไปหมดเลย
ม นั่นแหละผมถึงอยากรู้ว่าเราต้องจัดการกับอารมณ์ตรงนั้นเรายังไง
พ่อ <laughs> ใช่ค่ะพ่อก็เลยแบบว่าสลับกันไหมสรุปพ่อก็ป่วยไปด้วยเหมือนกับเป็นซึมเศร้าไปด้วยอะ
คุณพ่อเหรอ อืม อ๋อ พูดกันตอนเนี้ยมันเหมือนขำๆอะ
เออตอนนี้โบทำใจได้แล้วเมื่อก่อนพูดเรื่องนี้ไม่ได้เลยแบบเซนซิทีฟมากแต่ตอนนี้โอเคแล้วเรารู้สึกว่าโอเคแม่
ใช่ไหม เออ เป็นกำลังใจให้กับหมอโบนะและตอนนี้ก็เห็นวางแผนสำหรับที่จะพาคุณแม่มารักษาตัวแล้วก็อยู่กับเราที่บ้านหลังนี้
ค่ะ อ่าใช่นี่คือหนึ่งเหตุผลที่ลาออก
อืม
เลยเพราะว่าเพราะว่าหนึ่งก็คืออยากพาคุณแม่กลับมาอยู่บ้าน
อืม
เราอยากเห็นแม่แบบเดินอยู่ในบ้านเราซึ่งซึ่งเรารู้สึกว่าเราซื้อบ้านมาเราก็อยากให้คนที่รักอยู่ในบ้านอะไร
อืม และเราก็เตรียมเอาไว้แล้วสำหรับห้องสำหรับคุณแม่ถูกไหม แต่ถือว่าใกล้แล้ว
ไว้
ฝันใกล้เป็นจริง
เออ
เอาบอกแบบนี้แล้วกันนะหมอโบเนาะ
ใช่ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
ว่าฝันของเราใกล้เป็นจริงแล้ว คุณแม่ได้กลับมาอยู่ด้วยกัน จะได้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา
ค่ะ
อ่ะนี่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 คือผลิตภัณฑ์ของเอ่อหมอโบเองก็คือเสื้อที่เป็นรูปช้างแบบนี้
ค่ะ
ซึ่งใครที่มาซื้อไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็หวังที่จะมาร่วมด้วยทำบุญกับหมอโบนั่นแหละ
ค่ะ
เห็นบางคนบอกมาซื้อเสื้อแต่ก็ไม่ได้หวังจะได้เสื้อนะ บอกเอาเสื้อเหล่านี้ไปให้ควานช้างเลยเหรอ
ซื้อเสื้อแล้วก็อยากให้ควานช้างที่หมอไปรักษาอย่างเงี้ยเป็นการขอบคุ้ณเขาว่าเขาอะ
โอ โอ้
พาช้างมารักษาไม่ปล่อยให้ช้างป่วยอะไรประมาณนั้น
เออ ลายนี้ก็น่ารักสวยเหมือนกัน
อันนี้ลายนี้มีมีลายเซ็น
อ๋อมีลายเซ็นเหรออ๋อนี่มีลายเซ็นหมอโบและเป็นรูปงวงช้างแบบนี้
ใช่ค่ะลายนี้ใช่อันนี้เป็นรูปงวงช้าง
สีขาวใครชอบสีขาว
สีมีสีขาวกับสีกรมค่ะสองสีมันจะมีข้างหลังที่แบบเขียนไว้เป็นหมอตัวเล็ก
นี่ สวย ช่องทางการติดต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะหมอตัวเล็กกับคนไข้ตัวใหญ่มี Facebook แล้วก็ TikTok
นี่นี่นี่ โอ้ไม่ได้มีแค่ขายเสื้อนะปัจจุบันเห็นบอกว่ารีวิวขายอาหารแมว นี่เราบรรดาน้องแมวมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้
ใช่ค่ะโอ้ยได้ทำงานสักทีกินฟรีมานาน
ครับ กินฟรีมานาน
<laughs> เป็นแมวจรทุกตัวเลยค่ะไม่ไม่เคยซื้อแมวมาเลี้ยง
แมวจรเลย ที่เขาเรียกว่าแมวให้โชค แมวมาหาหมามาสู่ ตอนนี้โอ้โห อาหารแมวเข้าเพียบเลยอ่ะด้วยความที่ว่าเราเองก็มียอด follow ใน
ค่ะ
TikTok เยอะคนตามใน Facebook ก็แยะ เราก็เลยมาเหมือนรับเป็นพรีเซนเตอร์อาหารแมวเหรอ
คือเขาติดต่อมาค่ะเขาบอกว่าเห็นเห็นน้องแมวแวบๆในโซเชียลที่เราเคยลงไปบางคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเดินผ่านกล้องบ้างหรืออะไรบ้างเขาก็เลยแบบสนใจว่าเออแบบอยากสนับสนุนค่าอาหารแล้วก็มีค่ารีวิวให้อะไรประมาณนี้
ครับ อืม อืม เออ เออ นั่นก็คือเงินที่เอาไว้ใช้สำหรับไปรักษาช้างอีกที
ส่วนหนึ่งค่ะเอาจริงๆก็คือปกติแล้วเนี่ยที่บอกว่าหมอไม่มีเงินเดือนเนี่ยหมอจะมีเงินเดือนจากค่ารีวิวสินค้าไว้เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวดูแลคุณแม่
นี่ อืม อืม
ค่ะ
งั้นช่วยสอนผมหน่อยว่าเราจะรีวิวเนี่ยนะจะทำยังไงให้แบบว่าโด่งดังแบบหมอโบลองลองหน่อยได้ไหมขอแบบเป็นตัวอย่างเป็นวิทยาทานแล้วกัน
ได้ค่ะได้ได้ อ่าอ่ามามามา อ่ามาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย มาแล้ว นี
ตัว่เนี้ย
เออเริ่มมากันแล้ว
ซึ่งบอกเลยว่าการรีวิวอาหารแมวเป็นอะไรที่ยากมากเพราะ control แมวยาก เราจะรีวิวอาหารเม็ดแต่ว่าด้วยความที่ว่าเรามี
อ๋อ
prop เสริมเพราะว่าเป็นการล่อหลอกล่อเขาอ่า
เอาพับเสริมเหรอ อ๋อ เอาอาหารแมวเลียนี่แหละมาหลอกล่อให้มัน
ใช่เพราะว่าใช่ค่ะเพราะอาหารเม็ดเนี่ยเราก็ใส่ให้เขาตลอดอยู่แล้วเขาก็อาจจะแบบอิ่มแล้วแต่ว่าถ้าเป็นอาหารแมวเลียปุ๊บเขาจะชอบเขาจะมีความแบบเอ้ยสายตามาแล้วแบบอยากกินเอ้ยอยากกินใช่ไหมอ่ะเราก็จะแบบเฮ้ยอ่า
เออ อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ นี่เห็นไหม คุณผู้ชมดูเริ่มมากันแล้ว มากันแล้วแล้วก็นี่
มาแล้วอ่า เออโอ้โหอยากกิน
tie-in สินค้ามาทันทีเลย
ว้าวนี่ค่ะมาเร็วนี่ค่ะมานี่มานี่มา หลุดกล้องแล้วหลุดกล้องแล้วมาเราก็จะพยายามถ่าย moment น่ารักน่ารักของเขาอะไรประมาณนี้แบบอาจจะแบบตั้งกล้องแล้วก็แบบเหมือนกับถ่าย moment แบบอย่างนี้อ่าแล้วก็แบบเห็นเขายืนอย่างนี้ประมาณนี้ก็ได้
ผมจะบอกให้นะว่า
เองเดี๋ยวต้องใช้
เออไม่ใช่เฉพาะอาหารแมวนะคุณหมอโบเนี่ยเขารับรีวิวหลายอย่างนะเรื่องความสวยความงาม
มีครีม ทำงานได้ได้ได้ค่ะ
ครีมต่างๆเข้าได้นะจ๊ะ
<laughs>
มาภูเก็ตครั้งนี้ไม่เสียเที่ยวได้เสื้อหมอโบกลับบ้านขอบคุณมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะนี่มีโบติดไปด้วย
เห็นไหม มีโอกาสนะผมว่านะแฟนๆก็มาให้กำลังใจกันได้เสื้อเนี่ยอย่างน้อยซื้อไปคุณได้ทำบุญด้วยนะอ่ะตัวตัวเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่
<laughs> เริ่มต้นที่สามร้อยบาทค่ะ
สามร้อยบาทนะช่องทางติดต่อหลักๆทุกวันนี้
พิมพ์ว่าหมอโบได้ค่ะทุกช่องทางเลยหมอโบก็จะขึ้น TikTok ค่ะพิมพ์ว่าหมอโบก็ได้หรือหมอเตี้ยก็ได้หมอรักษาช้างก็ได้
อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ต้องขอขอบคุณหมอโบมากนะคร
ขอบคุณมากเช่นักันค่ะขอบคุณมากค่ะ <laughs>
บ ขอบคุณหมอโบนะน่ารักจริงๆเลยเชียร์ที่วันนี้ให้โอกาสรายการตลอดข่าว
ขอบคุณมาก ค่ะ
ติดตามชีวิตหมอโบไปตั้งแต่ยันเช้าอ่ะเริ่มตั้งแต่งานแรกยันงานสุดท้ายแล้วก็กลับมาที่บ้านพูดคุยกัน
เปิดบ้านกันเลย
สนุกสนานเปิดบ้านบอกเลยหมอโบบอกว่าเป็นรายการแรกคนแรกที่ได้เข้ามาดูบ้านหมอโบแบบละเอียดยิบขนาดนี้วันนี้ต้องขอขอบคุณหมอโบมากครับสวัสดีครับ
คนแรก <laughs> ใช่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทีมงานบั๊ายบายค่ะ
แล้วเจอกันใหม่คร บ